สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกล้วยตากกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามีกล้วยเหลือๆ วางทิ้งไว้ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ กินไม่หมดเราก็เอามาตากได้ กล้วยที่ใช้ตากนะคะ จะต้องเป็นกล้วยที่แบบสุกจัดเลยนะคะ แบบว่าดำๆเลย ที่แบบเปลือกดำๆแล้วอะค่ะ มันถึงจะตากได้นะคะ จะได้กล้วยตากที่นุ่มหวานอร่อยแบบที่เราไม่ต้องใส่น้ำผึ้งไม่ต้องผสมอะไรเลย ก็คือหวานธรรมชาติ ปอกกล้วยให้เรียบร้อยเลยค่ะ ดูนะคะ ถึงเปลือกจะดำแต่ว่ากล้วยเขายังไม่ได้เสียนะคะ ต่ายมีอยู่หวีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวใช้ตากทั้งหวีเลย มันอร่อยมากนะคะ กล้วยตากที่ไม่ผสมน้ำตาล ไม่ใส่น้ำผึ้งอะค่ะ อร่อย ต่ายชอบกิน ปอกกล้วยเตรียมตากเลยค่ะ มีผ้าขาวบางก็ผ้าขาวบางคลุมก็ได้ แต่ว่าต่ายมีซีลนะคะ ก็ใช้ซีลปิด เราก็เตรียมกล้วยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากล้วยไปตากกัน เราจะตากกันทั้งหมดเนี่ยเจ็ดวันนะคะ แต่ว่าห้าวันแรกเนี่ยเราก็จะตากเหมือนกันไปก่อน แล้วพอครบห้าวันเราค่อยเอามารีดให้เขาแบน แล้วก็ตากต่ออีกสองวันนะคะ จนครบเจ็ดวันค่ะ ก็กล้วยตากเนี่ยเราก็จะต้องแบบกลับด้านด้วยนะคะ เช่นตากตอนเช้าถึงบ่ายสายๆเนี่ยเราก็มากลับด้านนะคะ เอาด้านล่างขึ้นบ้างนะ ให้มันให้มันโดนแดดเสมอกันนะคะ ตัวกล้วยตากเนี่ยก็จะได้แบบสุกดีไม่เสีย พอเราตากกล้วยมาได้สักครึ่งวันนะคะ เราก็กลับด้านค่ะ เอาด้านล่างขึ้นบ้าง ตากกล้วยวันที่สองค่ะ นี่นะคะ กล้วยตากของเรา เดี๋ยวเราจะตากกันสู่วันที่สามนะคะ จะเห็นว่าตัวน้ำตาลน้ำเชื่อมนะคะ ก็เริ่มออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตากกันนะคะ วันที่สาม อย่าลืมนะคะ ครึ่งวันเราก็กลับด้านด้วย นี่นะคะเราก็ตากกล้วยตากวันที่สามแล้วค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ครึ่งวันเราก็มากลับด้านด้วย นี่นะคะกล้วย อันนี้เราตากวันที่สามนะคะ นี่น้ำเชื่อมนะคะ อะไรก็จะเริ่มออกมาเยอะขึ้น นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอากล้วยเนี่ยตากแดดวันที่สี่นะคะ เราทิ้งกล้วยไว้นะคะ คืนตั้งแต่คืนที่สามจนตอนนี้เช้าวันที่สี่แล้ว ก็น้ำเชื่อมน้ำตาลในตัวกล้วยเนี่ยเริ่มออกมาทั่วแล้วนะคะ แบบนี้เราก็ตากแดดทิ้งเอาไว้เลยค่ะ นี่นะคะสีกล้วยตากเช้าวันที่ห้านะคะ ก็จะแบบว่าฉ่ำน้ำดีแล้วนะคะ แบบน้ำตาลออกมาเคลือบทั่วแล้ว เราก็จะเอามากดให้แบนกันเลยค่ะ มือก็ได้ค่ะ ถ้าใครมีที่รีดก็ใช้ที่รีด แค่พอแบนๆนะคะ เราจะเอาไปตากต่อ เขาจะนิ่มๆนิดนึงนะคะ เอากล้วยตากมาทำให้แบนนะคะ ก็ใช้มือกดก็ได้ค่ะ แค่นี้เราก็ตากต่อไว้นะคะ ให้ให้แห้งดีนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราบี้มาเนี่ย มันก็จะมีบางส่วนนะคะ ที่มันยังแบบแฉะอยู่นะ กล้วยยังเละอยู่นะคะ เราก็ทำให้แบนเนี่ย เพื่อที่จะได้แบบว่าสุกแล้วก็ถนอมได้ทั่วทั่วตัวชิ้นนะคะ ไม่เสียไม่เน่า ก็ตากต่อวันที่ห้า วันที่หก วันที่เจ็ดด้วยก็ได้แต่ถ้าเราดูว่ากล้วยตากเราก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็ตากแค่หกวันก็ได้ค่ะ แต่ที่ต่ายเคยตากเนี่ยจะตากอยู่ประมาณเจ็ดวันนะคะ อันนี้นะคะกล้วยตากของเรานะคะ ก็วันที่เจ็ดแล้วนะคะ ก็คือใช้ได้แล้ว ถ้าเกิดว่ามันมีหัวตรงนี้นะคะ เราก็ตัดออกค่ะ จริงๆเนี่ยเราก็ตัดออกได้ตั้งแต่ตอนทำทีแรกแล้วนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยเราก็เอากล้วยตากนะคะมาใส่กล่องเก็บเอาไว้ปิดฝา แล้วก็ปิดฝาไว้ให้สนิทเลยนะคะ แค่นี้ค่ะทานได้แล้วนะคะ ไม่ต้องเอาไปทำอะไรต่อเลย ก็คือทานได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาก็ตากแดดฆ่าเชื้อโรคมาหลายวันแล้ว เราแค่คุมไม่ให้พวกแมลงไม่ให้มด แล้วก็แมลงวันนะคะ มาตอมมาไข่ แค่นี้ก็พอแล้ว